คิดดีพูดดีทำดี ยังไม่พออีกเหรอที่จะแก้กรรมเนี่ยที่จะ บอกว่าเราจะมีชีวิตที่ดีหรือว่าเราจะมีความสุขอะไรแล้วแต่ ถ้าเราคิดดีพูดดีทำดีเนี่ยเป็นคนดีของสังคมเนี่ยอยู่ได้ด้วยความดีมีฐานะพอสมควรเนี่ย มันไม่พอที่แก้กรรมเหรอ คอนเซ็ปต์มันเป็นอย่างนี้ว่าไอ้ดีชั่วเนี่ยมันส่งคุณไปได้ถึงแค่เชิงตะกอน คุณจะดีจะชั่วอะไรเขาจะไปประกาศสุดท้ายตอนที่ เห็นไหมอยู่ที่เชิงตะกอนใช่ไหมนะ เขาก็จะไปประกาศความดีจบลงก็อยู่หมดละที่เชิงตะกอน บุญบาปเนี่ยมันจะส่งไปในโลกสวรรค์คือมันอยู่ในจิตของเราเนี่ยมันจะส่งไปต่อไปที่นรกสวรรค์ ส่วนสมาธิหรือว่าการปฏิบัติตนทำตบะอะไรต่างๆพวกที่ เขาทำกันอยู่เนี่ยทุกวันเนี้ย อันนี้อย่างมากก็แค่พรหมโลกก็คือไปเป็นปรมัตถธรรม คือไป ได้เฉพาะตนซึ่งยังอยู่ในความคิดอยู่ซึ่งยังอยู่ในจิตอยู่ยังไม่ได้ออกจากจิต ยังไม่ออกจากจิต มรรคแปดหรือว่าอริยสัจสี่เนี่ย อริยสัจสี่มันเป็นมรรคมีองค์แปดแล้วก็ไปเป็น ศีลสมาธิปัญญาแล้วก็ยังไป ลงไปเป็น สติปัฏฐานสี่ ซึ่งมันจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกันมันจะ เป็นเขาเรียกว่าเป็น จักรวาล จักรวาลธรรมะของพระพุทธเจ้านะ ถ้าใครทำเป็นโมเดลนะมันจะต่อเนื่องกันไปนะมันจะเชื่อมโยงกันไปหมดทั้งอริยสัจสี่ทั้งโพธิปักขยธรรมสามเกียรติทั้งอะไรเอามาต่อเนื่องกันธรรมะพุทธเจ้ามันจะเชื่อมโยงกันไปนะถ้าใครศึกษาพระไตรปิฎก อย่างทั้งหมดทั้งรอบด้านแล้วเนี่ยจะเห็นภาพชัดเจน แต่ว่า อันนั้นก็จะเป็นแค่เป็นในความคิดในปัญญาของเราเท่านั้นเองนะแต่ว่ามันจะอยู่นอกความคิดเนี่ยมันไอตัวอริยสัจสี่หรือว่ามรรคแปดเนี่ยมันจะส่งให้พ้นกรรมได้ อันนี้ไม่ได้พูดให้เชื่อนะพูดให้คุณไปปฏิบัติ คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันไม่เป็นสาระสำคัญนะสำคัญว่าคุณปฏิบัติได้หรือเปล่าถ้าปฏิบัติได้มันก็จะออกได้ คุณไม่เชื่อก็ มันมีวิธีไหนที่ออกจากสังสารวัฏได้ล่ะก็ไปทำนะโอ้ชีวิตของคุณก็มีอย่างมากก็ไม่เกิน100 ปีนี่แหละนะไม่เกิน100 ปี หลายคนก็ โอ้ยไม่ทำหรอกไปรอไว้ชาติหน้าภาษีแล้วก็นักแล้วแต่ว่าถ้าใครที่จะ ปฏิบัติเพื่อที่จะให้ออกจากทุกข์ได้เนี่ย ในชาตินี้เนี่ย เพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะเกิดมาเป็นมนุษย์ได้อีกหรือเปล่าเพราะว่ามนุษย์เนี่ยมีสติมีความกล้าหาญแล้วก็มีการปฏิบัติ ไอ้เนี่ยไอ้การออกจากทุกข์เนี่ยได้ แก้กรรมได้ แต่ว่าถ้าเป็นสัตว์อย่างอื่นมันทำไม่ได้ต้องเป็นมนุษย์และเทวดา เทวดาเองก็ยังจะต้องอาศัยไอ้บุญเก่าเลยนะ <laughs> อาศัยบุญเก่า ซึ่ง <coughs> ถ้าพูดเรื่องพวกนี้เนี่ยมันก็จะกลับไปสู่ว่าความเชื่อมันฝากไว้กับความเชื่อ เพราะนั้นก็อยากจะ เล่าให้ฟังนี้ว่า <coughs> ถึงแม้คุณจะคิดดี พูดดีทำดี ซึ่งมันเริ่มจากคิดนี่แหละถ้าคิดดีมันจะพูดดีแล้วมันจะทำดี ซึ่งมันก็อยู่ในความคิดก็คือเรียกว่าสังขาร สังขารที่ว่านั่นก็คืออะไร อวิชชาปัจจยาสังขารามันก็คืออวิชชา มันก็จะเป็นวิชาไปไม่ได้คนที่บอกว่าตัวเองพูดดีทำดี ดีนะมีญาติพี่น้องดูดีแล้วก็อยู่ในสังคมช่วยเหลือเป็นนักการเมืองหรือเป็นอะไรแล้วแต่ที่มันช่วยเหลือสังคมหรือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ทำให้ เรียกว่ามีผลงานเป็นที่ประจักษ์เหมือนกับอย่างนั่นไอน์สไตน์เลยเป็นผู้อนุเคราะห์โลกอย่างนิวตันอะไรต่างๆเนี่ยพวกเนี้ยที่เขามีทฤษฎีมีอะไรมาช่วยโลกทำความอำนวยความสะดวกทำดาวเทียมทำอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย มันดีไม่พอเหรอที่จะแก้กรรม <laughs> มันไม่ใช่มันยังอยู่ในความคิดอ่ะมันยังอยู่ในจิตอ่ะคุณจิตคุณยังเกิดดับเกิดดับคุณยังอยากที่จะทำต่อนักวิทยาศาสตร์เองก็อยากที่จะทำ ทุกคนก็อยากก็คือพอผัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาก็ปัจจยาตัณหาก็ คือลักษณะของจิตมันเป็นของมันอย่างนั้น มันเป็นลักษณะของมันอย่างเงี้ยเราจะพ้นกรรมได้ต้อง มรรคมีองค์แปดซึ่งหลวงพ่อก็สาธยายไว้เยอะแยะนะในมรรคมีองค์แปด ซึ่งถ้าหากว่าเราเอาแค่ความดี ที่เราทำเนี่ยมันอยู่ในสังคมได้มันอยู่ในสังคมได้คุณไปหาการมีฐานะที่ดีอย่างเงี้ยมีไปหาเงินหาทองได้มีเงิน มีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติมี เขาเรียกว่าไอ้ มีไอ้ลาภมีลาภมีทรัพย์นะ หลังจากนั้นก็พอ <coughs> มีลาภมีทรัพย์ก็มีคนยกย่องสรรเสริญก็มียศนะลาภยศนะแล้วก็ต่อไปก็มีคนสรรเสริญเป็นคนดี <laughs> ลาภยศสรรเสริญเป็นคนดี มีลาภ มียศมีสรรเสริญแล้วก็มีสุข นะซึ่งรวมกันแล้วก็คือ โลกธรรมแปด คือมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ เนี่ย มันก็ยังอยู่ในโลกอยู่ดีอ่ะคือจิตของคุณก็ยังไม่พ้นโลก เนี่ยจิตของคุณยังไม่พ้นโลกเพราะว่า คุณยังอยู่ในความคิดนะ การที่จะปฏิบัติมรรคมีองค์แปดเนี่ยหรือว่าไอ้ที่เราทำกรรมฐาน ที่เล่าไว้เยอะแยะเนี่ยเพื่อที่จะให้คุณ เห็นการทำงานของจิตของคุณนะไอ้จิตของคุณนั่นแหละคือตัวทุกข์นะไอ้จิตของคุณน่ะไอ้ที่ว่าไอ้ อะไรล่ะไอ้ ไอ้ อะไรวะ มันทุกอย่างอะไม่ว่าจะเป็นสัญญาอะไรต่างๆหรือว่าไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยก็จิตนี่แหละ จิตเป็นคนปรุงขันธ์ห้าขึ้นมามันเป็นเหมือนกับที่หลวงพ่อยกตัวอย่างนี้มันใกล้เคียงสุดคือไอ้แสงแดดอะ ที่เราอาจจะ เป่าไอ้พ่นน้ำอะไรเนี่ยปล่อยฟองน้ำไปก็จะเห็นแสงรุ้งอ่ะมันก็สะท้อนสีแสงออกมาคือเราเห็นแค่มันเป็นแสงแต่ว่าพอมันไปกระทบกับเหลี่ยมมุมต่างๆก็ออกมา จากจิตธรรมดามันก็ไปเป็นขันธ์ห้าเป็น อายตนะ12เป็นตัวไอ้อะไร10เป็นเยอะแยะไปเรียกว่า <coughs> ไอ้ มันสามารถจะขยายไอ้พวกนี้ได้ทั้งหมดเลย ซึ่งการคิดดีพูดดีทำดีเนี่ยมันยังอยู่ ในกระแสของจิต กระแสของการปรุงของจิตหรือว่ากรรมที่คุณมีที่หลวงพ่อเปิดตัวที่มันเป็นกรรมเนี่ยจิตของคุณก็คือกรรมของคุณนั่นแหละ ทุกวันนี้เนี่ยที่ว่าคุณทำเองคุณคิดเองคุณทำอันนั้นในจิตปรุงแต่งให้คุณทั้งนั้นเลยปรุงแต่งว่ามันเป็นคุณจริงๆแล้วมันเป็นอนัตตามันไม่ใช่เป็นคุณมันไม่ได้เป็นตัวของคุณนะครับไม่ตัวของเราเองไม่ใช่เรา มันปรุงให้เป็นเรา <laughs> เราจะรู้ได้ยังไงเราต้องทำกรรมฐานอย่างที่หลวงพ่อว่าคือทำมรรคมีองค์แปดคุณถึงจะออกจาก ออกจากพ้นจากกรรมออกมาได้พ้นจากไอ้ความคิดออกมาได้พ้นจากความคิด คือมันต้องพ้นจิตเนี่ย มันเป็นอัตตาของมันอยู่แล้วคือพอผัสสะปุ๊บมันก็เป็นอัตตามันก็ ปรุงเป็นตัวของเราอยู่แล้วมันปรุงเป็นเราหมดอยู่แล้ว เมื่อไหร่ล่ะที่เราทำยังไง จะออกจากมันได้คือเราต้องฝึกให้มันออกมาเอง คือเราไปถ้าว่าเราอยากจะออกนะมันก็ปรุงเป็นตัวเราว่าเราอยากจะออกมันเป็นปรุงเราก็ไปคิดทำต่างๆนานาอย่างเช่นพวกไอ้ฤาษีมุนีอะไรต่างๆที่เคยเห็นอยู่ <laughs> ของอินเดียมาที่มี ศาสนาเยอะแยะมีไอ้พวกที่ปฏิบัตินักบวชนักพจน์อะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งการบวชกันอะไรทุกวันนี้แหละอันนี้ก็ถือว่าเป็น ถ้าใครยังไม่บรรลุถึง มรรคมีองค์แปดเนี่ย คุณมันไม่ถึงโสดาบันเนี่ยคุณยังไม่ถึงวิชาสามเลย คุณก็ยังไม่เห็นจิตของคุณอยู่ คุณก็ยังอยู่ในสังสารวัฏยังอยู่ในความคิดของคุณก็เป็นคน ถ้าเป็นคนดีเนี่ยก็คิดดีพูดดีทำดีถ้าเป็นคนที่ แหมมันจะเป็นคนดีก็ไม่ได้ไปต้องไปหาแย่งชิงเอาไปปล้นไปจี้ไปอะไรมาหรือว่าไปคดโกงหรือว่าไปแฮกเฮิกอะไรมาเงินเข้าบัญชีเป็นของส่วนตัวหรือว่าไปโกงด้วยของหลอกไปหลอกลวงเอาของเขามาไอ้พวกนี้เนี่ย เป็นจิตที่ไม่ดี ซึ่งมันดีไหมล่ะสำหรับไก่เขาดีสำหรับเขาว่าเขาไปได้ทรัพย์สินเงินทองหรือได้อำนาจมาเพื่อที่จะ มาทำให้เขาเกิดมีความสุข แต่ว่าในจิตของเขาน่ะ มันทุกข์ คืออย่างไงมันก็ไอสะสมไว้ในจิตอ่ะ มันเป็นกรรมอย่างหนึ่งนะมันเป็นกรรม ที่มันสะสมขึ้นในจิตของคุณ คิดดีพูดดีทำดีเนี่ยมันก็ยังเป็นจิตของคุณแต่ว่ามันเป็นจิตฝั่งดีคุณก็จะไปยึดติด ไอ้ความดีพวกเนี้ยอย่างที่คนพากันทำกันอยู่ใน YouTube อยู่ในโซเชียลทั้งหลายที่ทำเนี่ยไอ้คิดดีพูดดีทำดีนั่นแหละนะ ส่งไปได้ถึงตาย ทุกคนต้องทำแล้วก็ทุกคนทำแล้วก็ไปจบตรงนั้นอ่ะจบที่ตายคือคุณไปอาศัยคนอื่นเนี่ย ไอการที่คุณจะทำมรรคแปดคุณต้องทำด้วยตนเองนะไม่ได้เกี่ยวคนอื่นเลย มีแก่ธรรมะกับคุณธรรมะ อัตหิตโนนาโถเนี่ยไม่ได้แปลว่าเรามาช่วยตัวเองไอ้ พึ่งตัวเองนี่แหละคือตัวที่บอกว่าคุณเท่านั้นที่จะพาตัวเองผ่านออกไปจากสังสารวัฏนี้ได้ คุณเท่านั้นที่จะเป็นคนทำคือมันเป็นเรื่องเฉพาะตนอ่ะ บางคนบอกว่าโอ้ยมันพ่อแม่ก็ ดีลูกเจ้าอะไรดีหมดเลย <laughs> คุณก็บอกว่าคุณเป็นคนดีถ้าดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวดูแลเจ้าของสาธารณญาติได้โอ้เป็นคนดีคนก็มาสรรเสริญตอนตายก็มีคนมากล่าวคำโฆษณาให้อย่างดีว่าเป็นคนดีแล้วคุณก็จะจบลงตรงนั้น ส่วนบุญบาปเนี่ยมันก็อยู่ในจิตของคุณที่จะไปตามจิตของคุณไอ้ความดีเนี่ยมันอยู่แค่ โลกมนุษย์ที่คุณยังอยู่ในไอ้อัตภาพความเป็นมนุษย์ดีเท่านั้น ส่วนอยู่ในจิตของคุณเนี่ยบุญบาปเนี่ยไม่ใช่ต้องตายแล้วมันค่อยไปในมนุษย์สวรรค์นะมันจะเห็นได้ทันทีในตอนนี้ตั้งแต่ตอนนี้เลยแต่ว่าจิตของเราเนี่ยมัน ก็เรียกว่ามันยังวุ่นวายด้วยตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยคุณยังไม่สามารถที่จะเห็นได้นอกจากคุณจะทำสมาธิ หรือว่าทำกรรมฐานที่คุณจะเห็นการทำงานของจิตของคุณ คุณต้องเห็นวิชาสามคือเห็นความคิดของคุณว่า จิตของคุณเนี่ยมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จิตของคุณเห็นได้ด้วยตัวของจิตเองไม่ใช่คุณไปคิดเอาว่าคุณไปเห็นหรือไม่ว่าไปนอนในโรงหรือไป ให้ลอดท้องช้างหรือไปอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะทำห่มผ้าขาวนอนลงศพอะไรก็แล้วแต่ละที่ว่าแก้กรรมทั้งหลายอันนั้นน่ะฝากความหวังไว้คนอื่นคนอื่นบอกว่าคุณแก้กรรมได้ คุณแก้กรรมด้วยวิธีนี้นะแก้ได้แต่อันนี้ก็เป็นการบอกเหมือนกันว่าบอกให้ทำอย่างนี้นะให้คุณเอาจิตไว้ที่กายนะทำกายคตาสตินะทำความรู้สึกทางกาย บ่อยๆแล้วรู้สึกสัมผัสเย็นร้อนแข็งเป็นประจำนะแล้วคุณจะไป เห็นวิชาหนึ่งคือเห็นความคิดของคุณที่มันดับไปเห็น วิชาสองคือเห็นความคิดของคุณที่มันเกิดแล้วก็เห็นวิชาสามเห็นความคิดของคุณที่มันเกิดแล้วมันดับเนี่ย ถ้าเห็นอย่างนี้เนี่ยจิตของคุณได้เห็นนะไม่ใช่คุณคิดเอานะ แต่ว่าคุณต้องฝึกกรรมฐานอ่ะเราต้องฝึกวิธีกรรมฐานก่อนที่จะฝึกก็ต้องฟังให้เข้าใจ แล้วก็ต้องฝึกไปด้วยนะฟังอย่างเดียวมันก็อยู่ในความคิดอยู่เหมือนเดิม มันก็จะเป็นการคิดดีพูดดีทำดีอยู่เหมือนเดิมมันก็ ถ้าจะว่าจะแก้กรรมเนี่ยไม่พอที่จะแก้กรรม ไม่พอที่จะแก้กรรม แต่ว่าถ้าหากว่าให้มันพอที่จะคุณดำรงชีวิตอยู่จนถึงคุณตายเนี่ย ดีชั่วมันก็ส่งไปถึงเชิงตะกอนอยู่แล้วนะ คุณทำดีเป็นคนดีก็อยู่ถึงเชิงตะกอน คุณชั่วขนาดไหน คุณก็ไปถึงแค่เชิงตะกอนก็ความชั่วคุณก็หมดไป แต่บุญกับบาปเนี่ยมันจะตามคุณไปที่นรกสวรรค์ มันก็จะไปตามจิตของคุณ อันนี้ไม่ได้พูดแต่ไว้ให้คุณเชื่อ แล้วคุณลองทำดูแล้วคุณก็จะเห็นจิตของคุณเกิดดับนะ โดยเฉพาะผู้ที่ทำขั้นถึงทำสมาธิเนี่ย เขาก็สามารถจะเข้าไปถึงพรหมโลก สามารถที่จะมีความสุข ก็เกิดความสงบสุขในระดับพรหมโลกได้นะ ส่วนมรรคมีองค์ 8 เนี่ย หรือว่าอริยสัจ สี่ ไอ้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย เพื่อพ้นกรรมพ้นทุกข์เนี่ย ซึ่งเมื่อคุณทำแล้วคุณจะเห็นได้ด้วยตนเอง มันเป็นสันทิฏฐิโกนะ แล้วก็ทำได้ด้วย มันเป็นอกาลิโก คือทำได้ตลอดเวลา เมื่อคุณทำความเข้าใจหรือว่าคุณลองทำดูแล้ว ถ้ามันเกิดผลมันได้เห็นตลอดเวลา มันเกิดทันที มันไม่ต้องรอชาติหน้า ไม่ต้องรอพระศรีอริยเมตไตร ไม่ต้องไปรอใคร มันจะเกิดขึ้นมาให้คุณเห็นทันที แล้วก็ทำเองได้ คือเอหิปัสสิโก คุณทำเองคุณถึงจะเห็นได้ คนอื่นก็แนะนำได้ แต่ธรรมะของพระเจ้าก็แนะนำได้ แต่ว่าคุณต้องทำเอง แล้วคุณจะไปเห็นเองในจิตของคุณ ไอ้เหมือนกับที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังเนี่ย หลวงพ่อก็ไปเห็นในจิตของหลวงพ่อ ก็เอาแปล เอาประสบการณ์ หรือว่าเอาความรู้เนี่ยมาไว้ในบนโลก เพื่อว่าใครมีตาดีเนี่ยจะมาสามารถจะเข้าใจได้และเอาไปปฏิบัติ แล้วก็เกิดผลเกิดประโยชน์ของพวกคุณไป พอหลวงพ่อก็ทำของหลวงพ่อไป <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกันนะ ที่เกี่ยวกันก็คือคุณทำความเข้าใจแล้วก็คุณไปปฏิบัติ แล้วก็พ้นทุกข์ได้ อันนี้คือคิดดีทำดียังไม่พอที่จะแก้กรรมนะ ยังไม่พอ คุณจะต้องปฏิบัติมรรคมีองค์ 8 หรือว่าปฏิบัติธรรมในหลักของพระพุทธเจ้า ศึกษา ทำความเข้าใจ แล้วก็ไปปฏิบัตินะ ไม่ใช่ศึกษาทำความเข้าใจแล้วมันก็ยังอยู่ในความคิดอยู่ เมื่อปฏิบัติแล้วคุณจะเห็นตามที่คุณไปฟังมา หรือว่าคุณสุตตมยปัญญามา แล้วมาจินตมยปัญญา เมื่อคุณภาวนามยปัญญาเนี่ย ก็คือคุณเห็นการทำงานของจิต เป็นดังที่พูดไว้นี่แหละ <laughs> เป็นอย่างเงี้ย คุณถึงจะสามารถจะแก้กรรมได้